เสื้อ A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อลินินสีพื้นนะคะ ความยาวแขนจะประมาณสามส่วนก็คือคลุมข้อศอกลงมา เนื้อผ้าตัวนี้เขาจะเป็นลินินแบบไม่มีใยผ้านะคะ คือจะเป็นสีเนียนเลย นี่ เนื้อผ้าเวลารีดก็คือจะเนียนสวยเป็นทรงใส่สบายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ความนิ่งของผ้าเวลาตีเกล็ดออกมาคมมาก ก็คือเส้นเขาจะนิ่งเป๊ะหมดทุกเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นตีเกล็ดทั้งตัวเลยหน้าหลัง สวยมาก มีแทรกทริมนะคะ อันนี้จะเป็นต่อแบบชิ้นต่อชิ้น มันก็จะมีความโปร่งเห็นด้านในนิดนึง เนี่ยที่อกก็ต่อเหมือนกัน ตัวนี้หวานกำลังพอดีนะคะ ไม่เยอะไปสามารถแมทได้หลายลุค ทรงแขนก็จะเป็นทรงแขนแบบกระบอกสอบลงมา สวยมาก อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัดนะคะ ไซส์เขาทำมาค่อนข้างจะแบบพอดีของแต่ละไซส์แล้ว เพิ่มความหวานด้วยระบายสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็จะยาวมาถึงกลางตัว เส้นเนี้ยก็จะช่วยทำให้ดูเพรียวขึ้น จะออกตีเข้ามาเข้ารูปนิดนึง ด้านหลังก็จะมีกระดุมเรียงกันลงมาสามเม็ดนะคะ เนี่ยทริมก็เหมือนกันต่อหน้าหลังเหมือนกันเลย ตัวนี้มาทั้งหมดสามสีก็คือมีสีขาว สีฟ้า สีเขียวนะคะ ก็คือจะ match กับซิ่นเป็นกึ่งๆออกงานก็ได้ หรือว่าอยากได้ลุค casual หน่อยก็สามารถ match เป็นกางเกงยีนก็ได้นะคะ ทรงเขาค่อนข้างจะแต่งตัวง่าย match ได้หลายลุค มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ